น้ำปูนใสนะครับที่เราทำทิ้งไว้นะครับนะ ถ้าหากว่ามีรสชาติ เข้มข้นเกินไปรสชาติขมๆเฝื่อนเกินไปเนี่ยเมื่อเอามาทำขนมครกหรือทำขนมขนมนั้นนะครับนะมันก็จะขมๆเฝื่อนๆไปด้วยครับนะเพราะว่าน้ำปูนครับที่มีรสชาติขมๆครับนะมันทำขนมไม่ได้ครับเราต้องเช็คดูก่อนนะว่าน้ำปูนนี้มันเป็นยังไงครับรสชาติมันขมไหมครับแล้วเป็นเฝื่อนไหมครับนะวิธีเช็คครับก็คือนี่ครับให้เราใช้ช้อนนะครับแบบนี้ครับนะตักขึ้นมาชิมดูครับนะมันชิมได้ครับไม่อันตรายครับนะชิมได้ครับดูนะครับตักยังไงครับดูนะวิธีตักครับตักแบบนี้ครับนะนี่ อ่านี่นะครับใช้ช้อนนะครับนะตักครับมาชิมแป๊บนึงอย่างนี้ครับนะนี่นะ นี่นะครับตักขึ้นมาชิมแบบนี้นะครับนะ โอเคครับ รสชาติไม่ขมไม่เฝื่อนเกินไปครับรสชาติจะอ่าเหมือนเหมือนเหมือนกับกินน้ำเปล่าครับไม่ขมไม่เฝื่อนจนเกินไปถ้าหากว่ามีรสชาติที่ขมขมแบบมากๆเลยเฝื่อนมากๆเลยเนี่ยแสดงว่าเข้มข้นไปครับแบบนั้นทำ ทำขนมครกไม่ได้หรือเอาไปทำขนมไม่ได้ครับนะรสชาติมันจะต้องเอาแบบเหมือนกินน้ำเปล่าครับนะแบบนั้นครับเราก็เอาไปทำขนมได้ครับมันก็จะไม่ขมไม่เฝื่อนเกินไปครับขนมเราก็จะไม่ขมไม่เฝื่อนนะครับนะนี่คือวิธีเช็คครับเช็คดูก่อนครับนะชิมดูก่อนว่าน้ำปูนใสที่ทำเป็นยังไงครับนะถ้ารสชาติอย่างที่บอกครับ ออกมาเหมือนน้ำเปล่าไม่มีความรู้สึกเออไม่มีความขมไม่มีความเฝื่อนเลยเนี่ยโอเคครับใช้ได้แล้วครับนะ